ครับ
โอ้ หนึ่งปลา
มันย่านไปอย่างนี้
บ่รู้ดี
ปิ้งปลาใส่สาด
โอ้มุน
นี่ตัวดีเหลือเกิน
มือไม่เอา
อืม
โอ้เรียบ
หาจีข้าง
การแมงบ่
พ่อครัวหัวป่า
ครับ
อืม
โตแต่ว่าโตแบบพอดีมันมะมันหรอวะ มันแน่เนาะ
เป็นไงอยู่
ใช่ปิ้งปลาดุกเหมือนแบบมันเนี่ย แซ่บเลยล่ะ เพราะว่าแต่มันจะสิ
ก็ว่าได้
ค่อยผ่านศอกแนว
เอ้ย นัวว่ะ
อืม เฮ็ดก็เขาว่าเป็นก็ปลาถิ่ม
ค่อยผ่านศอก
คือสูงเหรอ
นี่เสียบทั้งเก่าเนาะทั้ง
ปื้อ
สูง
เอ้บอกว่ามันปื้อ
รู้แล้ว
เอาเบิ่ง เสี้ยนยาวกับเสี้ยนต่อย ไปสิมันกว่ากัน โอ้ปลาคอใหญ่ปานนี้อาจารย์ลัง ถ้าเก่าก็เคยหมานอยู่เด้ใส่เบ็ดก็ได้ โอ้ยมันหลุดจานสวบไปซื้อตื่นมาหั่น เปิดได้เหยื่อมึง <laughs> ที่เด็ดที่เด็ด วันนี้หากินทั้งน้ำนะ
ไอ้ตัวเมีย
หึ
เอาไปใจหมกโก้งใหม่เด้อน่ะ
คาถาเรียกปลานำ <laughs> หมานหมานหลัง อืม ไปคาถาสังทองนำบ่จ้ะ คนมันหมานบ่หาแต่ใส่หลายเรียน ใส่เศร้าหลังกับหมาน
ที่แตกแง่งก็มาหอยเลย
เออ คาถาเรียกป่า ในการ มันแล้วพี่น้องมันแล้ว ปลาช่อนพี่น้องปลาช่อนตัวที่สอง ตัวที่สอง ตัวที่สามทำงานแล้วพี่น้อง แต้มสามแต้มสาม เกียดเมา ขั้นโกงขั้นโกงขั้นโกง สงสัยบักเอฟ ว่าถือจ้อย <laughs> ขั้นโกงซื่อๆ โอ้แต้มสี่เลยนี่ จ้า มันของเธออยู่ แต้มสี่แต้มสี่
ไปคุบหยังเนี่ยไปใส่แมงเวียดแนวเวียด
ไง แต้มสี่เฮา รายการอยู่
เวียดบ่เฮ็ด บ่เบิดฮอดสามสิบหลังซั่น
ผลประกอบการรอบแรก พอขอให้ตัวโตงามๆแถว
เออเสียใจอยิน
ตัวใหญ่เติบเลยเนาะ
ต้องเขียนหมดแล้ว
เดี๋ยวขึ้นมาโซ่ดู
เดี๋ยวดูเดี๋ยวจักจะเป็นหยังก็ถือนี่เลย
หึ
ถามมันหัว
อืม
โอ้ย จัดการรถเดียว
ใส่สวยบักเอฟ
อันขังไว้ อ้าวเกือบประมาณเลยรุดเลย
สูตรใหม่ใส่หมกหอยมึงไปเก็บหมกหอยแต่ไสนี่
นี่การมันจะรวยยังไง
อืม
หอยหอยอื่นเปล่าผมจะมาหอยคน
บ่มีหลอนนะจ้า
อืม
ถือว่าจ้าคือตามๆอยู่
โอ้ยบ่รู้นะ
ปลาดุกใส่ส่ำนี้แหล้วพอดีปิ้ง
สองเขาปีงได้ภาษากัน
กำเป็นตะปังมือแท้ มันสิคืออยู่บ่เหยื่อบักหอยเรา เราแต่ยามสองรอบ อืมมันปลาเขาดีเว้ย โพดไป